ดีค่ะ ป้าสุมาลีชอบชิงโชคนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนวิธีเติมฝาอิชิตันค่ะ รหัสที่อยู่ใต้ฝาอิชิตันค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อต้องดูขวดรุ่นใหม่นะคะ เขียนว่า True 5G นะคะ แล้วก็พลิกมาด้านหลัง จะมี QR code นะคะ ให้เพื่อนๆเปิดไลน์แล้วสแกนค่ะ สแกนตรงนี้นะคะ ถ้าสแกนเข้าระบบเขาแล้วอะเขาใช้กรอกชื่อเบอร์โทรและรหัสผ่านของเรา แล้วเขาจะส่งรหัส OTP มาให้เรานะคะ เราก็กรอกตามที่เขาแจ้ง ป้าที่แรกป้าจะทำให้ดู แต่ว่าคือป้าทำหลายครั้งมาก คือมันไม่สำเร็จ แต่ว่าก็คือป้าว่าป้ามาเล่าให้ฟังดีกว่า ถ้าเกิดทำดูแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง เพราะว่าป้าทำไปโมโหไปนะคะ แต่ก็ทำได้ต้องใจเย็นๆนะคะ พอเราเข้าระบบเขาแล้วอะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ฝาเนี่ยค่ะ มันจะมีรหัสอยู่ใต้ฝา เพื่อนๆก็กรอกรหัสนะคะ กรอกรหัสช่องบน แล้วก็กดส่งรหัสนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็คือสำเร็จ ที่ป้าไม่กรอกให้เพราะว่าตอนนี้ป้ายังหาซื้อน้ำอิชิตันไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้าอยู่บ้านนอก ต้องรอเข้าเมืองนะคะ รอเข้าเมืองถึงจะได้ แล้วขวดเนี่ยป้ายืมเขามา ฝาเขาก็ใช้แล้ว แต่ว่าป้าอยากจะแจ้งเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆไปกดติดตามที่หน้าเพจอิชิตันนะคะ ถ้ามีข่าวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีข่าวเขาจะมาแจ้งหน้าเพจ ยังไงเพื่อนๆลองไปสมัครดูนะคะ สมัครดูไม่ยากค่ะ แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ ยังไงรบกวนเพื่อนๆติดตามป้าด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าจะลงมีคลิปมาลงต่อเนื่องค่ะ กดติดตามและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าไม่กดแจ้งเตือน เวลาป้าลงคลิปจะไม่เห็นป้า ถ้าเปิดมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะหมดเขตแล้ว ไม่ได้ชิงโชคนะคะ ขอบพระคุณค่ะ